สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ที่สวนมันนะคะ ซึ่ง เราจะเอาเราซื้อน้ำแข็งมาให้แม่นะ วันนี้เขาก็มา ถางหญ้า มัน ทุกคนค่ะ ดูนะคะดู
นี่เอาด้วยเนอะสามต้น
โอเคค่ะ โอเคเลย เดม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  นี่จ้าแทบจะมิดต้นมันเลยนะจ๊ะ เบิ่งจ้าเบิ่งออเดอร์ ในต้นมันโอ้ กลมกลืนเหลือเกินนี่ กิ้วกิ้ว เหมือนนี่มันจะตายแล้วเลย กิ้วกิ้ว เนื่องจากคนที่ยาให้ นะคะเขาไม่ได้ใส่ยา <laughs> คือยังไงแม่ฉีดแต่น้ำใช่ไหม น้ำเปล่า <laughs> นั่งบุหรี่แล้วก็ลืมนะคะ ลืมใส่ยา ลืมใส่ยาฆ่าหญ้า ก็เลย เป็นอย่างนี้ค่ะวันที่ทุกคนเห็น <laughs> นี่นะคะ โอ้นั่งจนเพลินเลยนะคะลืมใส่ยาแต่ก็ฉีดไปแล้ว ก็เลย ไม่ตายนะคะเพราะมันเป็นน้ำเฉยๆเหมือนแบบรดน้ำให้ด้วย <laughs> นะคะ ก็จะมาเราก็มาถางหญ้า อันนี้ก็จะเดินดูนะคะเนี่ยเพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารกันนะทุกคนให้มันมีสองกิ่งสองก้านอย่างเงี้ย เนี่ย สองอัน นี่นะคะ เราก็จะ นี่อุ้ยอันเนี้ยดูทุกคนอันนี้คือทำแล้ว ก็จะประมาณนี้จ้ะนี่หญ้าที่เราถาง นะคะ นี่ก็ให้มันเหลือสองพอนะทุกคน หาตัวน้อยๆนะ อุ้ยอันนี้มีอันเดียวแบ่งอันนั้นไปก็ได้ <laughs> ได้เหรอ นี่นะคะ อันนี้มันไม่ใช่เราก็จะถอนออก นี่ก็จะเล็มๆให้นะคะ เล็มๆ สาวมิ่งและสวนมันของเขาไอ้ยะสนามเตอ บรรยากาศดีมากจ้า ช่วงเย็นๆนะคะ โอ้ช่วงเย็นอย่างเงี้ยถางสบายเลยทุกคน นี่นะคะ อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะมาฉีดให้ซ้ำอีกนะคะฉีดให้อีกรอบหนึ่งคือว่าตอนนั้นไม่ได้ใส่ยาไง แต่ตรงนี้โล่งๆดีจังเลย นะคะ นี่ น้าเขาก็จะมาฉีดให้นะคะ เหมือนแบบอมลูกชิ้นไว้เลยตอนที่เนี่ย มีรถวิ่งดินอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้คือยังไม่ได้ฉีดนะทุกคน เดี๋ยวขอไม่เหมือน ตรงนี้ คุยเพลินเลยเฮ้ย เฮ้ยมันเกี่ยวกันอ่ะมันจะหักบทไหม โอเค มัวแต่เดินอยู่นะน้องมิ่งไม่ถอนสักที จะไม่ให้มันแย่งอาหารกันเยอะมากอะไรที่มันเกิดข้างๆก็ดึงออกได้เลยจ้า นี่ก็มีสาบเหมือนกัน นี่ค่ะ ลืมฉีดแค่ส่วนนี้หรือเปล่า อ๋อลืมใส่ยาแค่ส่วนนี้หรือเปล่า หรือว่ามีอีกส่วนหลายส่วน ถ้าภาษาเขมรเขาจะเรียกว่าโยระบะตะลง เดี๋ยว เอาย่ามัน นี่ก็ถอนเนาะ เกิดมาก็ใบสวยๆนะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะถางหญ้าหมดเลยทุกคนเอาให้แบบเกลี้ยงๆไปเลยอะ
รู้แล้ว
ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์นะคะทุกคนลืมบอกไปก็คือมิ่งจะเรียนออนไลน์นะคะ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายคลิปนะ เพราะว่ามิ่งเรียนออนไลน์นะคะ ก็เพิ่งเลิกเรียนเอง ก็เลยได้มาหาแม่นะ มาช่วยแม่
40 บาทเอามาอะไรเล็กน้อย
หอยจูบนั่นเนี่ย หอย ถามเดินถามทั่วตลาดมันจะมีเขาจะขายข้างนอก
ข้างต้นก็ต้องเอาออกข้างต้นนี้สำคัญ
ตลาดเนาะ มีตลาดข้างนอกใช่ไหม
มันใช่อีเบียมั้ง
เอออันนี้เบียร์ใช่ไหมนอกตลาดมันจะมีขายที่เขานั่งนั่ง
เปลี่ยนฝั่งไปเรื่อยๆ
ขายข้างนอก ที่เปิดรถอ่ะไม่มีเลย มาเดินทั่วเลยหอยจูบ โลละ30เอามา40 บาท
โลละ30
เออถ้ามันโลนึงมันน้อยเกิน
เก้าว่า2 โล
40 บาท เพราะว่าเอา5 บาท ถ้าถุง20เอา2 5
เอา 1 โล
จ้า มาช่วยกันนะจ๊ะทุกคน
ว่า 50 บาท
เยอะมาก
เออผม40 5 บาท แต่ไม่รู้เอาสัก
แล้วก็มาฉีดอีก
เลย
ถ้าเราถางไปแล้วฉีดอีกแล้วก็ คือจะเป็นการกันไม่ให้มันเกิดอีกเหรอคะ โอ้ย แอบดูต้นมันอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยหญ้าเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ไม่ตัดคอเลย หญ้าแบบนี้วัวกินนี่
น่ะหญ้าเนี่ยมากิน
กิน
โอ้พี่ไปก็ทางนั้นเลย แล้วก็เอาวัวมากินเลยถ้าพี่ไปขี้เกียจทางอ่ะ
ถ้าวัวกินต้นมัน วัวกินมันนะ กิน
เออมันกินผิดเนาะ ไม่
มีผักเกาะที่ไหน
แต่มันจะลดสบายเด็กที่ไปก็เดินจูงวัวเข้าในนี้ใช่ไหมล่ะถ้ามันกินก็กินกินก็มันก็กินฝ่ายมันก็ให้มันกินแบบนี้
ต้องสลับไปมานะทุกคนแล้วก็มันเมื่อย
มันจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงกันนะ
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรนะทุกคน
ไม่วัวแต่วัว แล้วพี่ไปทางให้หมดนะ
ก็โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมิ่งขอตัวไปถางต่อนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ